ตรงนี้เป็นจุดที่รัชกาลที่เก้าของไทยและรัชกาลที่เก้าของเดนมาร์กเสด็จมาทรงลงพระนามาภิไธยในวันที่ สิบหก มกราคมนะครับ ซึ่งเป็นวันก่อตั้งฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก แล้วก็ได้มีการจัดทำบุญเลี้ยงพระ
ในช่วงเวลานี้ครับจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับหรือว่าเข้าร่วมพิธีในการทำบุญวันเกิดฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนั่นเองผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องผ่านการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์สีส้มให้กับทุกท่านเลยหลังจากนั้นก็เข้าสู่พิธีได้ซึ่งตรงนี้ ท่านผู้อำนวยการนะครับรวมถึงท่านผู้บริหารหลายๆท่านก็เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้ว
ก่อนที่เราจะได้กรวดน้ำก็ถือว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี ว่าเราได้สร้างสมบุญอีกครั้งหนึ่ง ให้กับองค์กรหรือบ้านของพวกเรา บ้านหลังนี้ให้เราได้อยู่ได้อาศัยได้มีที่มีทางมีเงินทองใช้ ด้วยน้ำพระทัยของรอเก้า ถ้าไม่มีท่านวันนั้นก็ไม่มีเราวันนี้เหมือนกัน ก็พยายามอย่างเดียวคือทำตัวเองให้เป็นผึ้ง จะบอกอยู่ทุกครั้งอย่าเป็นแมงวัน นั่นแหละคือการที่ว่าแมงวันมันน่ารำคาญ แต่ไม่มีพิษมีภัยหรอกแต่สังคมก็ไม่ต้องการมัน แต่ผึ้งนั้นมันมีเหล็กในก็จริงแต่มันไม่เคยเกี่ยง เช้ามามันก็ไปหาน้ำหวานแล้วมันไม่มาเกี่ยงว่าใครนอนตื่นสายใครไม่ทำใคร อู้ใครหลบ ก็พยายาม ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่า